ตรรกศาสตร์มีทักษะหลักที่ควรรู้ 4 อย่างนะครับ นิเสธคือกลับค่าความจริง การหาค่าความจริงของพจน์ก็คือแทนจริงเท็จตามที่โจทย์ให้ แล้วโยงเส้นทำ induction หาค่าความจริง โดยที่ใครทำก่อนทำหลังดูที่ประพจน์ หรือใช้ตารางค่าความเป็นจริงนะครับ ไล่จริงเท็จให้ครบทุกกรณี แล้วทำตามลำดับ สมมูลคือใช้ตารางแล้วเท่ากันทุกบรรทัด หรือเอาสิ่งที่โจทย์ให้มาเทียบเคียงกับสูตรเหล่านี้ สัจจะนิรันดร์คือใช้ตารางแล้วต้องจริงทุกบรรทัด หรือกำหนดให้ทั้งก้อนเป็นเท็จ แล้วย้อนหาค่าความจริงของประพจน์แต่ละอัน แล้วพบว่าประพจน์อันเดียวกันเนี่ยมันเป็นจริงกับเท็จ ซึ่งถือว่าขัดแย้ง หรือใช้กฎพีชคณิต จัดทั้งก้อนให้เหลืออันเดียว ได้ t เป็นสัจจะนิรันดร์ได้ f ไม่เป็นสัจจะนิรันดร์เปิดคือประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธที่มีตัวแปรทำให้รู้ว่ามันจริงหรือเท็จทำให้มันไม่เป็นประพจน์ ถ้าอยากให้มันเป็นประพจน์ต้องใส่ word กับตัวบ่งปริมาณ อันเนี้ยมีความหมาย x บวก1กับ4โดยที่ x มันได้ทั้ง 1 2 3 4 for all ก็คือต้องแทนทุกตัวไปแล้วได้ 4 จริงถึงจริง for some แทนแค่ตัวเดียวได้ 4 ถือว่าจริง อันเนี้ยคือ x มาก่อน y x ทำให้เกิด y และเนี้ยมันคือ y มาก่อน x สามารถเปลี่ยนถ้าแล้วเป็น not กับหรือได้ ไม่ว่าจะเป็นระดับประโยคหรือทั้งก้อนประพจน์ก็ตาม นิเสธคือกลับทั้งตัวบ่งกับทั้งประโยค การอ้างเหตุผลก็คือเหตุทุกอันมาเชื่อมด้วยและ และถ้าแล้วกับผล ถ้าทั้งก้อนเป็นสัจจะนิรันดร์ถือว่าสมเหตุสมผล หรือใช้กฎการอ้างเหตุผล จัดเหตุให้เป็นผลได้ ถือว่าสมเหตุสมผล สามารถเปลี่ยนประโยคให้เป็นตัวแปรได้ ถ้า A ไม่ว่ายน้ำแล้ว B จะไม่ดูหนังนะครับ ว่ายน้ำเป็น P และ Q เป็นดูหนัง